สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Suwanan Rodphai ค่ะ รหัสนิสิต 64140107 ค่ะ เป็นนักศึกษาฝึกงานจากสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งสคชเนี่ยนะคะมีหน้าที่ในการจัดตั้งผู้จัดการมรดกค่ะ การตั้งอำนาจให้ผู้ปกครองแก่ผู้เยาว์ค่ะ การถอดถอนอำนาจของผู้ปกครองค่ะ การจัดตั้งผู้อนุบาลให้แก่บุคคลไร้ความสามารถค่ะ การเรียกค่าสินไหมทดแทน และก็ที่สำคัญนะคะ คือการให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายค่ะ สำหรับลักษณะงานที่รับมอบหมายนะคะ ก็จะมีทั้งอยู่ในสำนักงานแล้วก็ออกหน่วยไปนอกสำนักงานค่ะสำหรับในสำนักงานนะคะ ได้รับมอบหมายในการต้อนรับประชาชนค่ะ ในการไถ่ถามประชาชนว่ามาติดต่อเกี่ยวกับเรื่องอะไร มีเหตุขัดข้องอะไรที่มาติดต่อสำนักงานนะคะ แล้วก็แนะนำเอกสารในการยื่นจัดตั้งผู้จัดการมรดกค่ะ ว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างค่ะ ตรวจเอกสารค่ะ ที่ประชาชนนำมายื่นในการจัดตั้งผู้จัดการมรดกค่ะ ว่าถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ค่ะ แล้วก็ทำคำร้องคำเบิกความบัญชีพยาน เกี่ยวกับผู้จัดการมรดก ผู้ปกครอง ผู้อนุบาลค่ะสำหรับการออกหน่วยไปนอกสำนักงานนะคะ ก็จะมีเสื้อกั๊กให้ใส่ค่ะ แล้วก็ไปกับรถโมบายค่ะ โดยการไปตามสถานที่ราชการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสำนักงานอัยการที่พัทยา หรือว่าทัณฑสถานค่ะ โดยการเตรียมเอกสารหนังสือแผ่นพับ หรือว่าหนังสือให้แก่ประชาชนค่ะทำหน้าที่ในการบริการในการแจกเบรกอาหารน้ำให้แก่ประชาชน หรือว่าน้องๆที่เข้ารับการฝึกอบรมค่ะ เนื่องจากว่าสำนักงานของเราเนี่ยนะคะมีประชาชนมาปรึกษาทางด้านการจัดตั้งผู้จัดการมรดกเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ ในทุกๆวันนะคะ ดิฉันเนี่ยจึงมีแนวคิดในการจัดทำอีบุ๊กค่ะ ในการให้ความรู้แก่ประชาชนเกี่ยวกับการจัดการมรดกค่ะ รวมถึงการขั้นตอนในการจัดการมรดกนะคะ ว่าต้องทำยังไงค่ะถึงจะได้เป็นผู้จัดการมรดกค่ะ จึงได้จัดทำโครงงานนะคะที่เป็นอีบุ๊กนี้ขึ้นมาค่ะ โดยภายในอีบุ๊กนะคะ ก็จะมีในเรื่องของหลักการแบ่งทรัพย์มรดก การเป็นทายาทเมื่อมีสภาพบุคคลค่ะ แล้วก็กรณีผู้ตายไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ กรณีที่ผู้ตายได้ทำพินัยกรรมไว้ การทำพินัยกรรม แบบพินัยกรรม การยื่นคำร้องขอให้ศาลตั้งผู้จัดการมรดก บทสรุปการจัดการมรดกค่ะ